สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องรวยไม่ยากวันนี้ เราจะพูดเรื่องที่หลายคนอาจสงสัยทำไมบางคนที่มีรายได้น้อยกลับสามารถสร้างความมั่งคั่งได้มากกว่าคนที่มีเงินเดือนสูงเรื่องนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับโชค หรือสภาพแวดล้อมเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวกับวิธีคิดการวางแผนและพฤติกรรมทางการเงิน คนที่รวยแม้มีรายได้น้อยมักใช้แนวทางที่แตกต่างจากคนที่มีเงินเดือนสูง แต่ไม่มั่นคงทางการเงินพวกเขามีทัศนคติการจัดการรายได้ และการลงทุนที่ช่วยให้เงินเติบโตวิดีโอนี้ เราจะลงลึกถึง 7 เหตุผลที่ทำให้คนรายได้น้อยบางคนรวยกว่า และสิ่งที่คุณสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเอง 1. คนรวยมักมีวินัยทางการเงินแม้รายได้ต่ำ แม้บางคนจะมีรายได้น้อย แต่พวกเขามักมีวินัยทางการเงินที่ชัดเจนและเข้มแข็งพวกเขาเข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือเงินเดือนสูง แต่เกิดจากการจัดการเงินอย่างมีระบบการออมเงินแม้เพียงเล็กน้อย แต่ทำเป็นนิสัยต่อเนื่องทุกเดือนจะสามารถเติบโตแบบทบต้นในระยะยาวได้พวกเขาจะตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน และวางแผนการลงทุนตามความสามารถที่มีทำให้เงินที่ออมและลงทุนสร้างผลตอบแทนสะสมอย่างต่อเนื่องการเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อยไม่ใช่อุปสรรค แต่การสม่ำเสมอและการมีวินัยต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง พฤติกรรมอีกประการที่เห็นได้ชัดคือการบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดคนเหล่านี้แยกแยะชัดเจนระหว่างค่าใช้จ่ายจำเป็นกับความฟุ่มเฟือยพวกเขาไม่ใช้เงินเกินตัว และมักมีการวางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้าการทำเช่นนี้ ช่วยให้พวกเขามีเงินเหลือสำหรับออมและลงทุน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่งคั่งการควบคุมค่าใช้จ่าย และวินัยในการเก็บออมยังทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่นค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน หรือค่าใช้จ่ายทางธุรกิจได้อย่างมั่นใจ ซึ่งความสามารถในการวางแผน และจัดการเงินแบบนี้เป็นสิ่งที่คนรายได้สูง แต่ใช้เงินเกินตัวมักไม่มี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาเข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากเงินเดือนสูงเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และการลงมือทำอย่างมีวินัยการออม และลงทุนอย่างต่อเนื่องแม้เงินน้อย จะช่วยให้เงินทำงาน และสร้างผลตอบแทนสะสมการเริ่มปรับพฤติกรรมทางการเงินตั้งแต่วันนี้ไม่เพียง แต่ช่วยให้เงินออมเติบโต แต่ยังสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนบางคนที่มีรายได้น้อยกลับรวยกว่าผู้ที่มีรายได้สูง แต่ไม่มีวินัยทางการเงิน 2. ใช้จุดแข็งของตนเองและสร้างรายได้เสริม แม้ว่ารายได้หลักของบางคนอาจไม่สูง แต่คนที่รวยแม้มีรายได้น้อยมักไม่พึ่งรายได้เพียงทางเดียว พวกเขามองหาช่องทางเพิ่มรายได้จากทักษะความรู้ หรือความสามารถเฉพาะด้านของตัวเองบางคนทำงานฟรีแลนซ์ทำธุรกิจออนไลน์ขายสินค้า หรือแม้แต่ลงทุนขนาดเล็กในหุ้น และทองคำการใช้จุดแข็งส่วนตัวมาสร้างรายได้เสริมไม่เพียงช่วยเพิ่มเงินเข้ากระเป๋าเท่านั้นแต่ยังทำให้พวกเขาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และสร้างโอกาสทางธุรกิจที่ยั่งยืนในอนาคต การสร้างรายได้หลายทางยังช่วยกระจายความเสี่ยงทางการเงินคนเหล่านี้ ไม่พึ่งพาเงินเดือนประจำเพียงอย่างเดียว หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่นถูกลดชั่วโมงทำงาน หรือธุรกิจหลักชะลอตัวพวกเขายังมีช่องทางรายได้อื่นที่ช่วยรักษาความมั่งคั่งให้คงอยู่ได้พฤติกรรมนี้ทำให้พวกเขามีความมั่นคงทางการเงินมากกว่าคนที่มีรายได้สูง แต่พึ่งพาแหล่งเดียวและใช้จ่ายเกินตัว การมองรายได้ไม่ใช่แค่เงินที่ได้รับ แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาสสะสมความมั่งคั่งในระยะยาว เมื่อคุณเริ่มมองหาวิธีสร้างรายได้เสริม และใช้ทักษะหรือความสามารถของตัวเองอย่างเต็มประสิทธิภาพรายได้น้อย ก็ไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และสร้างผลตอบแทนเพิ่มจากหลายแหล่งจะช่วยให้คุณมีเงินออม และเงินลงทุนมากขึ้นทั้งยังช่วยให้คุณเข้าใจคุณค่าของเงิน และการลงทุนมากขึ้น และนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมบางคนที่มีรายได้น้อย กลับรวยกว่า และสามารถสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้ 3. ลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆแม้เงินน้อย แม้ว่าคนที่มีรายได้น้อยจะมีเงินเหลือจำกัด แต่พวกเขามักไม่รอจนได้เงินจำนวนมากก่อนเริ่มลงทุน พวกเขาเริ่มจากเงินก้อนเล็กเช่นลงทุนเดือนละไม่กี่ร้อยหรือพันบาทในหุ้นกองทุนรวม หรือทองคำ และทำอย่างสม่ำเสมอการลงทุนต่อเนื่องแม้ เป็นจำนวนเล็กๆ ช่วยให้เงินเริ่มเติบโตตามเวลาการใช้กลยุทธ์ดอกเบี้ยทบต้นทำให้เงินที่ดูเหมือนน้อยในตอนแรกสามารถ ขยายตัวอย่างมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไปคนเหล่านี้ จึงเข้าใจคุณค่าของการเริ่มต้นตั้งแต่เนิ่นๆ ความแตกต่างสำคัญระหว่างคนรวยแม้มีรายได้น้อยกับคนรายได้สูง แต่ไม่รวยคือมุมมองต่อเวลา และความสม่ำเสมอคนรายได้น้อยที่รวยจะคิดระยะยาวพวกเขาไม่คาดหวังผลตอบแทนเร็วทันใจ หรือพึ่งพาโชค แต่เน้นการลงทุนต่อเนื่อง และวินัยทางการเงินพวกเขารู้ว่าการรวยไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เกิดจากการตัดสินใจทางการเงินที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าและการให้เงินทำงานแทนตัวเอง เป็นกลยุทธ์สำคัญในการสะสมความมั่งคั่ง การเริ่มลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆยังช่วยให้คนรายได้น้อยสามารถปรับตัวกับความผันผวนของตลาดได้ดีกว่าคนที่รอจนมีเงินมาก จึงลงทุนการลงทุนในช่วงเริ่มต้นทำให้เรียนรู้ และเข้าใจการจัดการความเสี่ยงฝึกวินัยทางการเงิน และสร้างฐานความมั่งคั่งที่มั่นคงแม้ จะเริ่มจากเงินจำนวนน้อย แต่การทำอย่างสม่ำเสมอ และคิดระยะยาวเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนรายได้น้อยบางคนรวยกว่า และมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนกว่าผู้ที่มีรายได้สูงแต่ไม่ลงทุนเลย 4. ควบคุมรายจ่ายและหลีกเลี่ยงหนี้ฟุ่มเฟือย แม้ว่าคนรายได้น้อยจะมีเงินไม่มากแต่คนเหล่านี้มักมีวินัยในการใช้จ่ายอย่างเข้มงวดพวกเขาเริ่มจากการแยกความจำเป็นออกจากความฟุ่มเฟือยรู้ว่าการใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็นจะทำให้เงินหายไปอย่างรวดเร็ว และไม่สร้างผลตอบแทนการซื้อของฟุ่มเฟือยเช่นเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรืออุปกรณ์ไอทีล่าสุดแม้ดูเหมือนไม่มากแต่ถ้าทำต่อเนื่องจะกลายเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่คนรายได้น้อยที่รวย จึงมีแนวทางชัดเจนในการเลือกใช้เงินกับสิ่งที่สร้างคุณค่า และสามารถเพิ่มศักยภาพทางการเงินในอนาคต การควบคุมรายจ่ายไม่ใช่แค่การจำกัดการใช้เงิน แต่ยังหมายถึงการวางแผนอย่างมีระบบคนเหล่านี้ จะติดตามทุกบาททุกสตางค์จดบันทึกรายรับรายจ่าย และประเมินว่ามีเงินเหลือเท่าไรสำหรับเก็บออม และลงทุนการหลีกเลี่ยงหนี้สินฟุ่มเฟือยเป็นอีกกลยุทธ์สำคัญ เพราะหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้จะทำให้รายได้หลักถูกกินไปกับดอกเบี้ย และค่าธรรมเนียมการมีวินัยแบบนี้ช่วย ให้พวกเขามีเงินเหลือสำหรับลงทุน และสร้างความมั่งคั่งแม้รายได้จะไม่สูงมาก สิ่งสำคัญคือคนรายได้น้อยที่รวยเข้าใจว่าการรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้สูงเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวิธีใช้เงินการตัดสินใจเรื่องรายจ่ายอย่างชาญฉลาดการเก็บออม และการลงทุนอย่างมีวินัยเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างคนที่มีเงินเดือนสูง แต่ใช้จ่ายเกินตัว และมีหนี้ฟุ่มเฟือยมักไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้แม้รายได้จะมาก แต่คนรายได้น้อยที่จัดการเงินอย่างดี สามารถสะสมเงินและเติบโตทางการเงินได้อย่างมั่นคง ทำให้บางครั้งพวกเขารวยกว่า และมีอิสรภาพทางการเงินมากกว่าคนที่มีรายได้สูงแต่ขาดวินัยทางการเงิน 5. มีทัศนคติเชิงบวก และมุ่งเน้นการเติบโต คนที่รายได้น้อยแต่รวยมักมีทัศนคติแบบเติบโตหรือ growth mindset ซึ่งหมายความว่าพวกเขาเชื่อว่าความสามารถและความสำเร็จสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามการเรียนรู้ และประสบการณ์พวกเขาไม่ยอมแพ้แม้ ต้องเผชิญข้อจำกัดทางการเงิน หรือความล้มเหลวชั่วคราวพวกเขามองว่าปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง ซึ่งต่างจากคนทั่วไปที่อาจท้อแท้หรือยอมแพ้ เพราะอุปสรรคทางการเงินการมองโลกแบบนี้ ทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทัศนคติเชิงบวกยังช่วยให้พวกเขากล้าเสี่ยงอย่างมีเหตุผลและมองหาวิธีสร้างรายได้ และความมั่งคั่งแม้เริ่มจากศูนย์คนเหล่านี้อาจเริ่มจากงานเสริมเล็กๆ การลงทุนจำนวนเล็กๆ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมพวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว เพราะเข้าใจว่าความผิดพลาดคือบทเรียนที่มีค่าการมุ่งเน้นพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้เงินเติบโตอย่างมั่นคงแม้มีรายได้น้อย สิ่งที่ทำให้คนรายได้น้อยเหล่านี้แตกต่างจากคนที่มีรายได้สูง แต่ยังไม่รวยคือทัศนคติพวกเขามีวิสัยทัศน์ระยะยาวมองโอกาสแทนปัญหา และพร้อมปรับตัวต่อทุกสถานการณ์การคิดแบบเติบโต และทัศนคติเชิงบวกช่วยให้พวกเขาใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมบางคน รายได้น้อยจึงรวยกว่าแม้มีเงินเดือนสูงกว่าคนอื่น 6. สร้างเครือข่ายและใช้โอกาสจากคนรอบข้าง คนที่รายได้น้อยแต่สามารถรวยได้มักเข้าใจถึงความสำคัญของเครือข่ายพวกเขาไม่ทำงานหรือหาโอกาสเพียงลำพัง แต่สร้างความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวเรียนรู้จากเพื่อนร่วมงานผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จในสายงานเดียวกันคนเหล่านี้รู้ว่า โอกาสทางธุรกิจข้อมูลใหม่ๆ หรือแนวทางการลงทุนดีๆ มักมาจากการมีเครือข่ายที่กว้าง และเข้มแข็งการเปิดใจรับฟังและสร้างความสัมพันธ์ จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้รายได้จำกัดของพวกเขาไม่เป็นอุปสรรค การมีเครือข่ายที่ดีช่วยให้คนเหล่านี้เข้าถึงโอกาสที่คนอื่นอาจมองไม่เห็นพวกเขาอาจได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงรู้จักผู้ที่จะเป็นลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจ หรือแม้แต่เข้าถึงงานเสริมหรือโปรเจกต์ที่ช่วยสร้างรายได้เพิ่มเติมเครือข่ายทำหน้าที่เหมือนตัวเร่งให้เงินเติบโต และเปิดทางให้คนรายได้น้อยสามารถสร้างความมั่งคั่งได้เร็วขึ้นกว่าคนที่มีเงินเยอะแต่ขาดการเชื่อมต่อ สุดท้ายคนรวยแม้รายได้น้อยไม่เพียงแค่สร้างเครือข่าย แต่ยังรู้จักใช้โอกาสจากสิ่งรอบตัวอย่างชาญฉลาด พวกเขามองเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ และไม่ละเลยข้อมูลหรือโอกาสเล็กๆ ที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตการเรียนรู้ และเชื่อมต่ออย่างต่อเนื่องทำให้แม้มีรายได้น้อย แต่สามารถเติบโตและสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนนี่ จึงเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมบางคนรายได้น้อย จึงรวยกว่าคนที่มีเงินมากแต่ไม่รู้จักใช้เครือข่าย 7. คิดระยะยาวและไม่ย่อท้อ คนรายได้น้อยที่สามารถสร้างความมั่งคั่งมักมีมุมมองระยะยาวต่อชีวิต และการเงินพวกเขาไม่มองเพียงผลกำไรในวันนี้ หรือเดือนนี้ แต่เข้าใจว่าความมั่งคั่งเกิดจากการออมอย่างสม่ำเสมอการลงทุนต่อเนื่อง และการตัดสินใจที่ชาญฉลาดในทุกช่วงเวลาแม้ จะเริ่มจากรายได้เพียงเล็กน้อยพวกเขายังคงรักษาวินัย และทำตามแผนการเงินอย่างต่อเนื่อง โดยมองว่าการสร้างความมั่งคั่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาความเข้าใจนี้ทำให้พวกเขาไม่ตกหลุมกับกับดักของความโลภหรือความเร่งรีบในการหาเงินมากเกินไป เมื่อเจออุปสรรคหรือความล้มเหลวคนเหล่านี้ไม่ยอมแพ้ แต่ใช้ประสบการณ์เป็นบทเรียนในการปรับตัว และวางแผนใหม่พวกเขาเรียนรู้ว่าการลงทุนมีทั้งขึ้นและลง และความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมชาติการคิดระยะยาวทำให้พวกเขาไม่ตื่นตระหนกเมื่อราคาหุ้นผันผวน หรือรายได้ไม่เป็นไปตามเป้า แต่กลับใช้โอกาสเหล่านี้สร้างผลตอบแทนในอนาคตการมองอนาคตเป็นกรอบใหญ่ช่วย ให้พวกเขารักษาแนวทาง และไม่ละทิ้งความตั้งใจ ความอดทนความมุ่งมั่นและความสม่ำเสมอนี้เองที่ทำให้บางคนรายได้น้อย สามารถรวยกว่าคนที่มีเงินเดือนสูง แต่ขาดวินัย หรือการวางแผนพวกเขาเข้าใจว่าโชคไม่ใช่ตัวกำหนดความมั่งคั่งแต่การรักษามุมมองระยะยาว และลงมือทำอย่างมีวินัยคือกุญแจสำคัญการคิดแบบนี้ ช่วยให้ทุกการออมการลงทุน และทุกความพยายามแม้เล็กน้อยกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน สรุปแล้วทำไมบางคนที่มีรายได้น้อยถึงสามารถรวยกว่าคนที่มีเงินเดือนสูงคำตอบไม่ใช่อยู่ที่จำนวนเงินเดือน แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการเงินการลงทุนการควบคุมรายจ่ายการสร้างทัศนคติแบบเติบโต และความคิดระยะยาวคนเหล่านี้ใช้ความรู้วินัย และโอกาสที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดพวกเขาไม่โทษโชค หรือสถานการณ์แต่หาวิธีทำให้ทุกบาททุกสตางค์ที่มีสามารถสร้างผลลัพธ์ได้การมีระบบคิด และการวางแผนการเงินที่ชัดเจนเป็นสิ่งที่แยกคนรายได้น้อยที่รวยออกจากคนที่มีรายได้สูง แต่ยังไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ แม้ว่ารายได้จะไม่สูงแต่คนเหล่านี้มักเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นการเก็บออมการลงทุนเงินก้อนเล็กอย่างสม่ำเสมอ และการควบคุมรายจ่ายพวกเขาเลือกใช้เงินอย่างชาญฉลาด และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทั้งการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การสร้างรายได้เสริม และการใช้โอกาสจากสิ่งรอบตัวสิ่งเหล่านี้ทำให้เงินที่มีสามารถทำงานแทนตัวเอง และสะสมความมั่งคั่งในระยะยาวแม้เริ่มจากศูนย์แต่ความสม่ำเสมอ และวินัยทำให้ผลลัพธ์ทางการเงินเติบโตอย่างทวีคูณ สุดท้ายครับหากคุณเริ่มปรับพฤติกรรมทางการเงินเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้ และคิดแบบระยะยาวรายได้น้อยก็ไม่ใช่อุปสรรคในการสร้างความมั่งคั่งอีกต่อไปการลงมือทำการเรียนรู้ และการรักษาวินัยทางการเงินอย่างต่อเนื่องคือกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณสามารถก้าวไปสู่ความมั่งคั่งได้เหมือนคนรวยแม้เริ่มจากศูนย์ขอให้ทุกคนใช้แนวทางเหล่านี้กับชีวิตจริงแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนและมั่นคงครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องรวยไม่ยาก เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับการเงินการลงทุน และวิธีสร้างความมั่งคั่งแบบง่ายๆจำไว้ครับการรวยไม่ใช่เรื่องโชค แต่เกิดจากการวินัยการวางแผน และการลงมือทำวันนี้คุณอาจเริ่มจากน้อย แต่ถ้าทำสม่ำเสมอวันหนึ่งคุณก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน เจอกันในวิดีโอต่อไปครับแล้ว เราจะพาคุณเรียนรู้วิธีคิดแบบคนรวยสร้างความมั่งคั่ง และทำให้เงินทำงานแทนคุณขอบคุณครับ